5.3 ประวัติของเจ้าหน้าที่หางานบางตอนและการหางานต่อ รู้สึกว่าตั้งแต่ผมเขียนลงในคอลัมน์นี้มีผู้คนสนใจในตัวผมพอสมควรนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่จากกันไปนานแล้วก็กลับมาพบแล้วก็คุยกันใหม่ บางคนจำไม่ได้และผู้ที่ยังไม่รู้จักผมแต่ได้อ่านเรื่องของผมแล้วกลายเป็นแฟนอ่านเรื่องของผมประจำก็ถามกันมาเกี่ยวกับตัวผมคือ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผม บางคนก็ว่าผมเป็นคนตาดีที่รู้จักก็คัดค้านแต่ก็ยังกังขาอยู่กับบทความที่ผมเขียนลงในมิตรสนิทคอลัมน์นี้ฉบับก่อนทำไมผมถึงเซ่อซ่านักหรือว่าจะตาบอดก็ไม่เชิงเพราะทำไมอธิบายถึงเครื่องแต่งตัวของผู้ที่ผมติดต่องานด้วยได้อย่างเป็นตุเป็นตะ ผมเลยขอถือโอกาสเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเห็นไม่เห็นของผมสักเล็กน้อยนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็พูดถูกด้วยกันทั้งนั้นคือผมเป็นคนตาบอดที่เผอิญมองเห็นบ้างเท่านั้นเอง ผมเกิดมาตาดีเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะครับพออายุได้4 ขวบผมก็เป็นโรคตาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาลขโมย เกล็ดกระดี่ขึ้นตา ต่อมาจึงรู้ภาษาแพทย์นะครับเขาเรียกกันว่า malnutrition มันจะเป็นโรคขาดสารอาหารนั่นแหละครับ ความจริงแล้วครอบครัวผมมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์สมควรแก่อัตภาพนะครับแต่ว่าโรคนี้อาจเป็นกับใครก็ได้ถึงแม้จะมีฐานะดีมากเพียงไรก็ตามเพราะว่ามันขาดวิตามิน A ซึ่งได้มาจากนมเนยผักต่างๆเนื้อสัตว์ แต่ทีนี้บางทีพ่อแม่คนไทยมักจะตามใจลูกในทางที่ผิดนะครับก็คือถ้าลูกไม่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องกินไม่ว่ามันจะมีคุณประโยชน์ทางอาหารเพียงไรก็ตาม นมก็ให้กินนมกระป๋องเผลอๆก็เอานมข้นหวานชงให้กินมันก็ผ่านตาบอดเอาง่ายๆเลยครับ พอผมมีฝ้าขึ้นที่ตายากลางบ้านของไทยเรานั้นก็มีบทบาทในชีวิตของผมทันที คือเดิมผมมีฝ้าข้างเดียวเขาจึงเอายาไทยชนิดแสบมาป้ายตาผมจึงต้องตาบอดสองข้างเลย ฉะนั้นตาของผมจึงมีสาเหตุในการบอดครั้งที่สองเกิดจากหยอดยาตาผิด แต่ก็ฟังญาติพี่น้องเล่านะครับจับไม่ได้สับอะไรมากนักบางคนก็บอกว่าผมตาบอดเพราะนอนอยู่แล้วเป็ดจิกลูกตามั่ง นางอายที่ป้าผมเลี้ยงไว้ปัสสาวะใส่ตามั่ง ราวลวดตากผ้าเกี่ยวตาผมเพราะซนมั่งบางคนก็ว่าแมลง <laughs> ตดเขาเรียกงี้จริงๆนะครับเขาบอกดันบินเข้าไปตดในตาของผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่อใครกันแน่แต่สรุปว่าผมตาบอดก็แล้วกัน แต่ผมก็ได้ไปผ่าตัดนะครับทั้งการเปลี่ยนม่านตา อุ้ยของผมเนี่ยตาฝรั่งใช่นะครับ ใครเห็นผมน่าจะเห็นว่าผมมีในตาสีฟ้าโศกซึ้งทีเดียว ผมได้รับการผ่าตัดรวมทั้งหมด4ครั้งด้วยกันโดยไม่ได้เห็นเพิ่มขึ้นแม้แต่น้อยเห็นแค่ไหนก็เท่าเดิม เมื่อผมได้ไปที่อเมริกาผมได้มีโอกาสไปวัดสายตาปรากฏว่า หมอได้บอกว่าผมเนี่ยสายตายังเห็นได้เพียง 4% เท่านั้น หมายความว่าถ้าคนตาดีเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งในระยะ100 ฟุต ผมจะต้องเดินเข้าไปใกล้วัตถุนั้นถึง4 ฟุต ผมจึงจะเห็น แล้วผมก็เห็นข้างเดียวด้วย แล้วผมก็จำใครไม่ได้ ผมก็อ่านหนังสือไม่ได้ มองผู้หญิงก็สวยเท่ากันไปหมด มันเป็นซะอย่างนี้แหละครับ นิสัยสายตาผมมันก็เสียด้วย แต่ว่าผมสามารถเห็นสีสันต่างๆ ถ้าเป็นสีจัดๆกลางวันสามารถไปไหนมาไหนได้ เนื่องจากว่าผมต้องช่วยตัวเองในเรื่องต่างๆตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว ผมก็เลยคล่องพอสมควรนะครับ ผมเคยถูกบังคับให้ถือไม้เท้าเมื่ออยู่เมืองนอก เพราะว่ากฎหมายของเขา ถ้าคนตาบอดเกิดถูกรถชน ถ้าเกิดไม่ถือไม้เท้าเนี่ย คนถูกชนอาจจะกลายเป็นคนผิดไปก็ได้ ผมจึงมีไม้เท้าเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ แต่เพื่อนกลับมาหาว่า ไปเอาไม้เท้าเข้ามาถือเล่นโกโก้ บางครั้งก็เคอะเขินนะครับ เอาไปเขี่ยหัววัยรุ่นบ้าง มันก็เกิดผลร้ายมากกว่าผลดี ต่อไปผมก็เลยไม่ถือซะเลย เรื่องที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับการหางานของผมในวันนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับคราวก่อน คือจะแสดงให้เห็นว่าทั้งความเปิ่นของผมและยังความอับอายให้กับผมเป็นอันมาก ในขณะเดียวกัน ผมก็รู้สึกท้อแท้ใจว่าตาของอาตมานี่เนาะก็ไม่ค่อยจะเห็นอะไรเท่าไรนัก ช่างเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำซะเต็มประดา ประเภทนกมีหูหนูมีปีกนั่นแหละครับ ผมได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสถาบันที่ผมจบมานานแล้ว ให้ไปปัจฉิมนิเทศแก่ผู้ที่จะเป็นบัณฑิตใหม่ คือไปบรรยายประสบการณ์ต่างๆ ขณะที่ผมเรียนอยู่ และเล่าถึงการงานที่ผมได้ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ พอเลิกการประชุมก็มีท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่งเข้ามาพบผมแล้วก็แถลงว่า ท่านเคยเป็นนิสิตรุ่นเดียวกับผม แต่อยู่คนละคณะแอบรู้จักผมมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยแนะนำตัว ผมเคยสอบถามถึงตำแหน่งการงานของท่านปัจจุบันนี้ ท่านก็บอกว่าเป็นทนายความอยู่ธนาคารแห่งหนึ่ง และแล้วท่านก็ตกเป็นเหยื่อของผม ผมรีบขอนามบัตรและแนะนำตัวเองทันทีว่า ผมเป็นเจ้าหน้าที่จัดหางานของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ตามจุดประสงค์ ติดต่อขอฝากงานเด็กของผมสักคน ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า ธนาคารอนุภรยาธนานุกิจแห่งนี้มีแต่เด็กๆของท่านผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ท่านบอกว่าอาจจะรับเด็กๆของคุณไม่ได้เพราะคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับธนาคารแห่งนี้ ผมจึงต้องเรียนให้ท่านเข้าใจว่าเด็กของผมนั้นหมายความว่าลูกศิษย์ของผมนะครับ พวกเขาจบออกมาแล้วยังไม่ได้ทำงาน ทางเราเห็นว่ามูลนิธิได้ทุ่มเทเงินจำนวนมหาศาลให้การศึกษากับเขาเหล่านั้นแล้ว นั่นก็คือเราเสียค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ย 8,000 บาทต่อคนต่อปี เด็กเหล่านี้อยู่กับเราคนละ 9 ปีบ้าง 12 ปีบ้าง พอเขาจบแล้วกลับไม่มีงานทำกลับต้องอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าไปทำธุรกิจอย่างอื่น บางครั้งมันก็ไม่คุ้มแล้วก็เป็นการสูญเปล่าในการให้การศึกษา ทางมูลนิธิจึงดำริตั้งโครงการจัดหางานเพื่อช่วยให้เขามีงานทำและดำรงชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาในโลกปัจจุบันได้อย่างมีความสุขสมควรแก่อัตภาพของเขา ท่านจึงได้เข้าใจนะครับแล้วก็ควักนามบัตรพร้อมกับสัญญาว่าจะนำไปพบผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการรับพนักงานนั่นก็คือผู้จัดการฝ่ายบุคคล ผมไม่รอช้ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งจึงรีบไปที่ธนาคารแห่งนั้นแต่เช้าตรู่ สำนักงานใหญ่ของธนาคารแห่งนั้นเป็นอาคารที่ปลูกสร้างขึ้นใหม่สวยงามโออามากที่สุดแต่สถาปัตยกรรมก็ลึกลับซับซ้อนมากผมก็ขึ้นบันไดไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่ามองเห็นประตูอยู่ข้างหน้าแล้ว เอ๊ะมันตั้ง9 โมงเช้าแล้วทำไมธนาคารถึงได้เปิดทำการสายอย่างนี้ผมนึกในใจนะครับแล้วก็ยกมือคลำประตูดูมันก็มีไอเย็นรอดออกมาถูกมือผม ผมก็ทั้งผลักทั้งดันมันไม่ออกลองเอามือแกะตรงรอยที่แอร์เย็นออกมามันก็ไม่มีทางจะเปิดได้ เอ๊ะแต่มันก็ใช่ประตูแล้วนี่นะ ขณะนั้นประตูบานนั้นก็เปิดผางออกมาดีดผมกระเด็นไปหน่อยนึงแล้วก็มีเสียงตะคอกตามมาอีกว่า คุณมายืนงัดแกะเจาะอะไรที่ประตูนี่เดี๋ยวเรียกตำรวจจับนะ ผมจึงควักนามบัตรผู้ที่มีชื่อออกมาแล้วก็สำทับไปว่าผมจะมาพบท่านผู้นี้นะขอรับ สุภาพบุรุษท่านนั้นเอานามบัตรไปอ่านแล้วก็ถามผมว่า นัดไว้หรือเปล่าผมก็บอกว่านัดท่านก็บอกว่าก็ไปเข้าทางประตูทางเข้าสิผมก็ถามว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่ประตูทางเข้าหรือขอรับ ท่านมองหน้าผมเป็นนานแล้วก็พูดด้วยเสียงเมตตาว่า นี่มันเป็นทางออกนะคุณคุณเข้าจากภายนอกไม่ได้มันเป็นระบบไฮดรอลิกเหยียบจากภายในประตูถึงจะเปิดคุณต้องเดินไปอีกทางนึงมาผมจะพาคุณไป แล้วยามท่านนั้นก็พาผมมาที่ประตูทางเข้า ผมเพียงก้าวเข้าเหยียบหน้าประตูมันก็ดีดเข้าไปข้างในผมก็เลยได้รับความรู้ใหม่นะครับ พอเข้ามาแล้วก็ให้มางุมมางาหราเต็มทีไม่รู้จะไปทางไหนดีก็มันให้หรูหราไปหมด สักครู่ก็มีหญิงคนหนึ่งออกมาถามผมเรียนถึงวัตถุประสงค์เธอก็นำผมไปแล้วก็บอกให้ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น3ห้องมันมืดเหลือเกินเธอไม่ได้บอกว่าไอ้ลิฟต์น่ะมันอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาผมก็เลยตัดสินใจไปทางซ้ายเธอก็ร้องเอะอะขึ้นว่าห้องน้ำผู้หญิงคุณจะเข้าไปทำไมกันผมก็บอกว่าจะไปขึ้นลิฟต์ไงครับเธอก็บอกว่าก็ฝั่งโน้นไงตรงกันข้ามกันนี่แหละ ในลิฟต์ก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งครับผมเรียนว่าจะขึ้นชั้น3เขาบอกว่าลิฟต์นี้กำลังลงชั้นใต้ดินเดี๋ยวคุณต้องกดใหม่ พอลงไปแล้วผมก็เล่นสวิตช์ลิฟต์ไม่รู้ว่าสวิตช์ไหนเป็นอันไหนก็กดมันมั่วไปหมดแล้วนะครับมันขึ้นไปตั้งนานผมก็นึกว่าเลยผมก็เลยกดอีกแล้วมันก็ลงมาข้างล่างก็กะว่าเนี่ยมั้งชั้น3ยังไงก็ไปถามเขาเอาดีกว่า พอลงไปก็พบกับชายคนหนึ่ง นี่มันชั้น3หรือยังครับ เขามองผมสักครู่แล้วก็พูดว่าก็เมื่อกี้ผมก็บอกให้คุณกดชั้น3ไงแล้วนี่มันก็เป็นชั้นใต้ดินนะสิคุณเอามาผมจะกดให้ ผมไปบอกกับคนหน้าห้องถึงความต้องการของผมที่จะพบ ถามชื่อคนที่นัดผมมา เขาก็ให้ผมเดินไปตั้งนานไม่เห็นมีใครเรียกเลยนะครับ ขณะหันรีหันขวางอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงร้องโอ้ย ผมก็ขอประทานโทษเพราะรู้สึกว่าเท้าตัวเองไปเหยียบเท้าผู้อื่นเข้า ผมจำเสียงได้ทันทีว่าเป็นเสียงท่านผู้นั้นเอง เพราะท่านบ่นว่าเจ็บตาปลาน <laughs> ผมจึงเรียกชื่อท่านนะครับ แปลกใจอยู่นิดเดียวว่าทำไมท่านไม่ทักผม และท่านก็พาผมไปพบท่านผู้จัดการ โอ้ยเรื่องมันอีกยาวละคุณ เห็นจะต้องต่อกันคราวหน้า เหมือนลิเกน่ะ สรุปได้ว่าได้เจรจาการงานธุรกิจกับท่านผู้จัดการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยาวมาก เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ อย่าเคืองกันเลย ผมมารู้ภายหลังด้วยคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยของผมเองว่า ตัวท่านเองนั้นสายตาสั้นเอามากๆ ดีนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมจึงถึงบางอ้อว่านี่คือสาเหตุที่ท่านไม่ยอมทักทายผมเมื่อเราพบกัน ถ้าเป็นคุณคุณจะอายไหมล่ะครับเนี่ย